สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับ มื้อนี้บ่าววิทย์พาเลาะครับ ครับ พามาซื้อแนวกินก่อนไปสมงัว เรียกว่ารถไปสมงัวผมพุ่นนะครับ ใส่ถังน้ำแข็งมื้อนี้ ไปส่งขนมนำครับ นี่
ได้บ่ง่ายเด้อ เงินเพิ่นก็ได้ เงินเพิ่นก็ได้ยากอยู่เด้อ นำ 40
พาไปเบิ่งมีหยังแหน่ บ่าววิทย์พาเลาะ <laughs> โอ้ ผักสดๆ โอ้ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ลูกค้าหลายช่วงเลยครับ หลายๆ แบบ มาแต่เช้าเลยบ่ แต่ช่วงเฮ็ดไร่นาเนาะ จั่งหลายเนาะ จั่งเช้า นะครับ ตลาดชุมชน ตลาด ส้มปลาก็มี เนื้อหมูก็มี ส้มผักเสี้ยนก็มี ส้มผักกาดก็มีครับ โอ้ มีเบิดทุกอย่างเลย ของหวานก็มี หลายแบบ แล้วแต่ผู้มัก นี่ลาบเป็ดก็มี มีแต่แนวแซ่บๆ ครับ ไผมักส้มก็ มักม่วงก็มี โอ้ ซื้อแล้วก็ไปแล้วบาดนี้ ไปเลาะหม่องใหม่ มันหมานเด้อแม่ มื้อนี้มันหมาน เรียบร้อย